เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม วันนี้ครับมากันที่เรื่องราวของแฮร์รี่แม็กควายกองหลังวัย สามสิบสอง ปีของทีมกันก่อน เกี่ยวกับเรื่องสัญญาของเจ้าตัวที่กำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายกับทีมแล้วโดยตามรายงานของทางเอเครมโคนูนักข่าวคนดังนะครับได้เปิดเผยผ่านทาง Stretford News สื่อของแมนยูไนเต็ดว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความตั้งใจจะเปิดการขยายสัญญาฉบับใหม่ให้กับแฮร์รี่แม็กควายออกไปอีก หนึ่ง ปีครับ หรือว่าขยายจากที่หมดในปี สองพันยี่สิบหก ไปเป็นกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด แทนนั่นเอง ซึ่งจะทำให้ตัวของแม็กควายอยู่กับสโมสรจนถึงอายุ สามสิบสี่ เป็นอย่างน้อยครับ อย่างไรก็ตามตอนนี้เอเครมโคนูก็ยืนยันว่าแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยรับทราบข้อเสนอที่แมนยูไนเต็ดส่งมาให้เขาพิจารณาแล้ว แต่ตัวของเขานะครับยังไม่ได้ตอบตกลงใดๆกับข้อเสนอนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากว่าตอนนี้เขาก็ได้รับข้อเสนอจากที่อื่นๆเข้ามาอีกหลายที่เช่นกันครับ รวมทั้ง สอง ทีมจากพรีเมียร์ลีกและอีก สอง ทีมจากซาอุดิอาระเบียโปรลีกและนอกจากนี้ครับก็ยังมีอีกหนึ่งทีมจากเซเรียอาที่ไม่เปิดเผยรายชื่อเช่นกัน มาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซันโชกันหน่อยนะครับ ซึ่งกลับมาเป็นกระแสให้พูดถึงอีกครั้งหลังมีรายงานว่าในข้อตกลงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยนักเตะให้กับเชลซียืมตัวไปเล่นตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมา พร้อมกับพ่วงออปชั่นบังคับซื้อขาดไปด้วยนั้น มันนี่มีข้อตกลงบางอย่างที่แฝงอยู่ ซึ่งเชลซีสามารถส่งซันโชคืนสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้โดยที่พวกเขานะครับไม่ต้องซื้อขาดด้วยโดยตามรายงานของเรื่องนี้นะครับมาจากทางคริสวีเลอร์สายข่าววงในสโมสรของเดลี่เมลสื่ออังกฤษได้เปิดเผยข้อตกลงการย้ายทีมของเจดอนซันโชไปยังเชลซีตอนช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับว่าข้อตกลงที่จะทำให้เชลซีไม่ต้องเสียเงินซื้อเจดอนซันโชไปร่วมทีมนั่นก็คือพวกเขาจะต้องจบอันดับในลีกต่ำกว่าที่ สิบสี่ ซึ่งจะทำให้พวกเขาไม่ต้องเสียเงินซื้อเจดอนซันโชขาดในราคา ยี่สิบสอง ล้านปอนด์รวมถึง add-on ที่ต้องจ่ายอีกประมาณ สาม ล้านปอนด์ในอนาคตด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับต่อสถานการณ์ในปัจจุบันของพวกเขาเชลซีในกำลังมีลุ้นไปแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซ้ำและการร่วงลงไปอยู่ครึ่งล่างของตารางในช่วงท้ายซีซั่นก็ดูไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยและถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือว่าเชลซีก็ไม่ค่อยจะพอใจกับผลงานของเจดอนซันโชสักเท่าไหร่ตั้งแต่ยืมตัวไปเล่นและยิ่งโดยเฉพาะช่วงหลังมานี้ครับดาวเตะชาวอังกฤษนะฟอร์มหลุดไปไกลจากคำว่าตัวรุกไม่ยิงไม่แอสซิสต์เกิน เก้า เกมแล้ว นอกจากนี้ครับกับเรื่องของเจดอนซันโชจากรายงานของคริสวีเลอร์ก็ยังระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าในข้อตกลงดังกล่าวยังมีช่องโหว่อยู่ช่องหนึ่งครับซึ่งจะทำให้เชลซีสามารถผิดสัญญาได้นั่นคือเชลซีเนี่ยอาจจะเลือกที่จะยอมจ่ายค่าปรับก้อนโตแทนหากพวกเขานะไม่ต้องการจะคว้าดาวเตะวัยยี่สิบสี่ปีเข้าร่วมทีมอย่างถาวรซึ่งตัวเลขที่ว่าก้อนโตนี้ก็ไม่มีการระบุตัวเลขที่แน่ชัดนะครับว่าจำนวนเท่าไหร่และสิ่งที่น่าแปลกใจจะทำให้ดีลนี้ซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีกก็คือเงื่อนไขของสัญญาระหว่างตัวซันโชกับเชลซีครับที่ในตอนนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้เลยด้วยซ้ำแม้จะดูเหมือนว่าเขาน่าจะต้องอยู่กับสโมสรแห่งกรุงลอนดอนต่อไปตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแล้วก็ตามครับ มาต่อกันที่เรื่องราวที่เชื่อว่ากำลังถูกใจแฟนผีหมู่มากเลยครับกับเรื่องของดิโอโก้ดาโลที่กำลังได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปก็คือบาเยิร์นมิวนิกและก็เรอัลมาดริดโดยตามรายงานของทางรูดี้กาเลติสายข่าวของทางรีเลโวสื่อดังของสเปนนะครับได้ออกมาโหมกระแสข่าวนี้ว่าดิโอโกดาโลที่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปีกำลังเป็นที่หมายตาของสองสโมสรที่กล่าวไปข้างต้นครับถึงแม้ว่าผลงานในปีนี้ของเจ้าตัวจะดู drop ลงไปพอสมควรจนโดนแฟนผีส่วนใหญ่ออกมาตำหนิกับผลงานของเจ้าตัวแทบจะไม่เว้นนัดต่อนัดกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งต่างจากผลงานในปีก่อนอย่างมากที่เจ้าตัวถึงขั้นคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรจากการโหวตของกลุ่มนักเตะด้วยกันเองรายงานเพิ่มเติมของทางรูดี้กาเลตินะครับยังเสริมอีกว่าในกรณีของเรอัลมาดริดพวกเขาเนี่ยต้องการดาโลเข้าไปเสริมในตำแหน่งแบ็คขวาหลังตอนนี้ต้องใช้บริการของเฟเดริโกบาลเบเดกองกลางมาขัดตาทัพแทนหลังจากที่แบ็คขวาตัวหลักอย่างดานี่กาบาคาวเนี่ยเจ็บหนักทั้งซีซั่นนะครับและพวกเขาเองนะก็เคยแสดงความสนใจดิโอโกดาโลมาตั้งแต่ช่วงตลาดมกราคมที่แล้วอย่างไรก็ตามครับเชื่อว่าดีลระหว่างดาโลกับมาดริดจะมีความชัดเจนมากขึ้นในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงยิ่งหากว่าพวกเขาเนี่ยพลาดได้ลายเซ็นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาจากลิเวอร์พูลก็จะยิ่งทำให้ความเป็นไปได้ระหว่างดิโอโกดาโลกับเรอัลมาดริดพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอนในฝั่งทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับความสนใจของพวกเขาเนี่ยยังไม่แน่ชัดนักเพราะในทีมก็ยังมีซาชาโบอีโยซิฟสตานิซิสอยู่แล้วแถมทางคอนราดไลเมอร์ก็เล่นได้ครับแต่ถ้าว่าตามแหล่งข่าวของรูดี้กาเลตินะก็คือบาเยิร์นต้องการความสดใหม่มากกว่าในตำแหน่งนี้รวมถึงทั้งสามรายที่กล่าวไปครับผลงานก็ยังไม่เป็นที่ถูกใจแวงซองกองบานีกุนซือของพวกเขาเท่าไหร่นั่นเอง มาต่อกันที่ความเห็นของริชเฟย์นักข่าวของ Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นนะครับกับการออกมาวิเคราะห์สองดีลสำคัญของ Manchester United ที่ควรจะดึงเข้ามาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะกับสองเด็กในคาถาของรูเบนอาโมริมในขณะที่ยังทำงานที่ Sporting Lisbon ก็คือวิกตอร์ยูเคเรสและก็จิโอวานิเกวนดาที่เขาเชื่อว่าจะเข้ามาเติมขุมกำลังให้ Manchester United มีความแข็งแกร่งมากขึ้นและยิ่งโดยเฉพาะในรายของโยเคเรสในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าครับซึ่งเป็นปัญหาของทีมอย่างชัดเจนในซีซั่นนี้ก็น่าจะเข้ามาทำให้สถานการณ์เกมรุกของทีมดีขึ้นมากและโดยเฉพาะการที่ทั้งคู่เคยทำงานกับรูเบนอาโมริมมาก่อนก็น่าจะเป็นดีลที่มีโอกาสเกิดขึ้นที่สุดนั่นเองครับโดยกับเรื่องนี้ริชเฟย์ได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่า นักเตะสองคนนี้สามารถตามรูเบนอาโมริมมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จิโอนี่เกนดากับวิกตอร์ยูเคเรสนักเตะอย่างเกวนด้าในวัย สิบเจ็ด ปีเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่เล่นได้ทั้งปีกซ้ายและก็ปีกขวารวมถึงเคยขยับไปเล่นตำแหน่งเบอร์ สิบ ตอนที่อาโมริมอยู่ที่ลิสบอนด้วยนักเตะคนนี้ถ้าเราได้เขาเข้ามาถือว่าจะตอบโจทย์ของอาโมริมเป็นอย่างมากเขาเป็นทางเลือกที่หลากหลายให้กับทีมได้ส่วนในรายของโยเคเรสถือว่าสำคัญสุดๆในตำแหน่งเบอร์ เก้า ของเขาในตำแหน่งกองหน้าคือตำแหน่งที่แมนยูไนเต็ดต้องการมากที่สุดแล้วสโมสรเคยทุ่มเงินไปถึง สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ก่อนเพื่อคว้าตัวโจชัวเซิร์กซี่เข้ามาแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ตอบโจทย์ข้อนี้เท่าไหร่เขาไม่ใช่ดาวยิงเขาเป็นเหมือนหมายเลขสิบกึ่งกองหน้ามากกว่า แต่แน่นอนเขาเป็นตัวเลือกที่ไม่เหมือนใคร เล่นได้ทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำแต่อย่างที่ผมบอกว่าเราต้องการนักเตะเบอร์เก้าอย่างถึงขีดสุด และต้องดีกว่ารัสมุสฮอยลุนรวมถึงโจชัวเซิร์กซี่เมื่อเล่นตำแหน่งนี้ด้วยวิกตอร์ยูเคเรสจะเป็นการเซ็นสัญญาที่สำคัญมาก แต่ในตำแหน่งนี้เราก็ยังมีทางเลือกอื่นตามที่เป็นข่าวนะเลียมดีแลบของอิปสวิชก็น่าสนใจ วิกตอร์ซิมเฮนก็ด้วย ทั้งคู่ต่างเป็นกองหน้าที่น่าสนใจมาก หากเราไม่ได้วิกตอร์ยูเคเรส อย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดต้องการกองหน้าตัวเป้าโดยด่วนที่เชี่ยวชาญการยิงประตู ดังนั้นไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ต้องคว้าใครสักคนที่ดีจริงๆเข้ามาสู่ทีมให้ได้ เรามาปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวของรัสมุสฮอยลุนกองหน้าเป้าสะอาดของทีมนะครับที่ในโปรแกรมทีมชาติช่วงปลายเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ เจ้าตัวเนี่ยถูกไบรอันรีเมอร์นายใหญ่ทีมโคนมเดนมาร์กเรียกตัวติดทัพไปด้วย ซึ่งทำเอาสื่อในบ้านเกิดเดนมาร์กตั้งคำถามกันไปเหมือนกันว่าด้วยฟอร์มที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ยิงในสโมสรมาถึง ยี่สิบ เกมติด ทีมชาติก็ไม่ยิงมา สิบสอง เกมติด ตัวเลือกที่ดีกว่านี้ของทีมชาติไม่มีแล้วหรือยังไงครับอย่างไรก็ตามทางแบรนด์รีเมอร์ก็เผยว่าเขาไม่ค่อยจะกังวลกับฟอร์มของรัสมุสฮอยลุนเท่าไหร่ และเมื่อเขากลับมาทีมชาติรอบนี้อาจจะเรียกฟอร์มเดิมๆกลับมาก็เป็นได้ครับโดยกับเรื่องนี้แบรนด์รีเมอร์ได้แสดงความเห็นว่า ฟอร์มการเล่นของรัสมุสฮอยลุนบ่งบอกทุกอย่างในตัวของมันเอง ผมไม่สามารถคัดค้านเขาได้ เพราะคุณก็รู้ดีว่าตัวเลขเป็นอย่างไร ผมชอบที่จะเลือกทีมที่มีนักเตะที่มั่นใจในตัวเอง และก็อยู่ในฟอร์มที่ดีแต่ในบางครั้งคุณก็ต้องประนีประนอมบ้าง และผมคิดว่ารัสมุสฮอยลุนน่าจะต้องการความรักจากคนในชาติบ้าง ผมไม่ค่อยจะกังวลเลยนะ รัสมุสฮอยลุนนะมีความแข็งแกร่ง ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละ มีขึ้นมีลง เขาเป็นส่วนสำคัญของทีมเรา และด้วยทักษะการทำประตูและการทำเพรสซิ่งของเขา เรายินดีนะที่จะได้เขามาเล่นในทีมชาติอีกสองนัดจากนี้ของเรา ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบสอง มีนาคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ